สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็พบกับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เช่นเคยนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดและเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบห้า ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตรูปต่อไปนี้นะคะ รูปแรกจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปที่สองนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ เนื่องจากว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ มีด้านขนานยาวเท่ากันสองด้านเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้สูตรในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและด้านขนานเหมือนกันนะคะ ก็คือสูตรของ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะหาได้จากความสูงคูณความยาวของฐานเช่นเดิมค่ะ อย่างเช่น ถ้ารูปนี้นะคะกำหนดส่วนของเส้นตรงตรงนี้เป็นฐาน แล้วเส้นตั้งฉากที่ลากจากตรงนี้ลงมา ก็จะกลายเป็นส่วนสูงเหมือนกันค่ะ ค่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบหก และ เก้าสิบเจ็ด กันเลยค่ะ ไปเริ่มกันข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีชื่อว่า J U N E นะคะ โดยรูปนี้ ได้กำหนดส่วนของเส้นตรงนะคะ J U ให้เป็นฐาน จะยาวเท่ากับ สี่เซนติเมตรนะคะ และส่วนสูงก็คือเส้นตั้งฉากตรงนี้นะคะ หรือลากจากจุด E มายังจุด J ที่เป็นฐานนะคะ ส่วนของเส้นตรง J U นะคะ จะได้เท่ากับ สามจุดสอง เซนติเมตรนะคะ ทีนี้จากสูตรนะคะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ เราก็จะหาพื้นที่รูปนี้ได้ก็คือนำความสูงก็คือ สามจุดสอง เซนติเมตรนะคะ ไปคูณด้วยฐานซึ่งก็คือ สี่ นะคะ จะได้เท่ากับพื้นที่ สิบสองจุดแปด ตารางเซนติเมตรค่ะ นั่นแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน J U N E มีพื้นที่เท่ากับ สิบสองจุดแปด ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ สำหรับนักเรียนที่ไม่ทราบว่า สิบสองจุดแปด มาได้ยังไงนะคะ เราจะตั้งทศนิยมการคูณให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือ สามจุดสอง นะคะ สามจุดสอง คูณด้วยฐานก็คือ สี่ นะคะ สี่คูณสองจะได้เท่ากับ แปด และ สี่คูณสาม ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง ก็จะกลายเป็น สิบสองจุดแปด นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีชื่อว่า F A R M ค่ะ และเขากำหนดส่วนของเส้นตรง A R เป็นฐานนะคะ ซึ่งมีความยาวเท่ากับ สาม เซนติเมตรค่ะ และเส้นตั้งฉากนะคะ ลากจากจุด A ลงมาหาส่วนของเส้นตรง เอฟ เอ จะได้ความยาวหรือความสูงนะคะ เท่ากับ สองจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ จากสูตรนะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูง คูณความยาวของฐานนะคะ เราจะคำนวณหานะคะ เท่ากับความสูงเป็น สองจุดสี่ นะคะ คูณด้วยฐานก็คือ สาม จาก สาม คูณกับ สี่ ก่อนนะคะ สาม สี่ เป็น สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง สาม สอง เป็น หก บวก หนึ่ง ก็เป็น เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน F A R M เท่ากับ เจ็ดจุดสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ผ่านไปสองข้อแล้วนะคะ นักเรียนเป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะ ถ้าไม่ยากนะคะ เราไปต่อในข้อที่สามกันเลยค่ะ และก็เดินทางมาถึงข้อที่สามแล้วนะคะสำหรับการคำนวณหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ มาดูรูปนี้เลยนะคะ รูปนี้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีชื่อว่า N E S T นะคะ โดยรูปนี้จะกำหนดส่วนของเส้นตรง E S นะคะ เป็นฐานมีความยาวเท่ากับ สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ และกำหนดนะคะ โดยลากเส้นตั้งฉากจาก N มาตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง E นะคะ ก็จะได้เป็น ความสูงเท่ากับ สามจุดหก เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเอาความสูงและฐานนะคะมาคูณกันจะได้เป็น สามจุดหก นะคะ คูณด้วย สี่จุดห้า คูณทีละตัวนะคะ ห้าคูณหกได้เท่ากับ สามสิบ นะคะ ใส่ศูนย์ทด สาม นะคะ ห้า สาม เป็น สิบห้า บวก สาม กลายเป็น สิบแปด นะคะ จากนั้นเรามาดูหลักถัดไปค่ะ คือเลขสี่นะคะ เอาสี่ไปคูณกับหกก่อนนะคะ สี่ หก จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสองนะคะ ต่อไป สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง บวก สอง นะคะ กลายเป็น สิบสี่ จากนั้นนำค่ามาบวกกันนะคะ จะได้เท่ากับ สิบหกจุดสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ นั่นคือแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เอ็น อี เอส ที นะคะ มีพื้นที่เท่ากับ สิบหกจุดสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ และสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบหก และ เก้าสิบเจ็ด นะคะ เราก็เดินทางมาถึงข้อที่ สี่ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้นะคะ มีชื่อว่า T I M E นะคะ โดย เราได้กำหนดส่วนของเส้นตรงนะคะ อี เอ็ม ไว้เป็นฐานนะคะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตร และได้กำหนดส่วนสูงหรือว่าเส้นตั้งฉากนะคะ จากส่วนของเส้นตรง E และ T นะคะ อยู่ที่ความสูงคือ สองจุดแปด เซนติเมตรนะคะ จากสูตรในการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งมีอยู่ว่าความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ เราก็จะได้ความสูงคือ สองจุดแปด นะคะ คูณฐานก็คือ สามจุดห้า ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคูณทีละตัวเลยนะคะ เริ่มจาก ห้า ก่อนนะคะ ห้าคูณแปด ได้เท่ากับ สี่สิบ นะคะ ใส่ศูนย์ทด สี่ นะคะ ต่อไป ห้าคูณสอง เป็น สิบ บวกกับ สี่ นะคะ ตัวทดกลายเป็น สิบสี่ นะคะ ต่อไป สามคูณแปด ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ ใส่สี่ ทดสองนะคะ ต่อไป สามคูณสอง เป็น หก บวกกับตัวทดสองก็กลายเป็น แปด นะคะ จากนั้นบวกกันจะได้เท่ากับ เก้าจุดแปด นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน T I M E มีพื้นที่เท่ากับ เก้าจุดแปด ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับแบบฝึกหัดต่อไปนะคะจะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบแปด นะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อสองเขาบอกว่ากรอบรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีความยาวด้านละสามสิบเซนติเมตรและมีความสูงยี่สิบห้าเซนติเมตรกรอบรูปมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะจากโจทย์นะคะเราจะต้องคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนซึ่งสูตรนะคะที่ใช้ในการ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือความสูงคูณด้วยความยาวของฐานนะคะจากโจทย์บอกว่ามีความสูงคือ ยี่สิบห้า นะคะเซนติเมตรและมีฐานอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรเราก็นำ ยี่สิบห้า ไปคูณด้วย สามสิบ จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้หรือพื้นที่ของกรอบรูปรูปนี้นะคะเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ และต่อไปนะคะสำหรับข้อที่สามค่ะโจทย์บอกว่ากระเบื้องปูพื้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางเซนติเมตรค่ะและมีความสูง สิบแปด เซนติเมตรกระเบื้องปูพื้นมีแผ่นนี้นะคะมีความยาวด้านละกี่เซนติเมตรค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะเขาได้บอกพื้นที่ทั้งหมดมาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้นวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้เราก็จะต้องนำความสูงนะคะคูณด้วยความยาวของฐานนะคะและความยาวของฐานนะคะในโจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้สูตรคือเอาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะคะหารด้วยความสูงค่ะ เราจะเริ่มแทนค่าก่อนนะคะความสูงของรูปนี้ก็คือ สิบแปด เซนติเมตรนะคะคูณด้วย เอ่อความยาวยังไม่ได้นะคะเราจะต้องเอาพื้นที่ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะหารด้วย สิบแปด ก่อนจะได้เท่ากับ สิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะจากนั้นเอามาคูณกับความสูงนะคะจะได้เป็นความยาวนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อสี่บอกว่าพรมเช็ดเท้า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรและมีความยาวนะคะด้านละ ยี่สิบห้า เซนติเมตรพรมเช็ดเท้าผืนนี้มีความสูงกี่เซนติเมตรจะเห็นว่าข้อสี่นะคะโจทย์นะคะจะคล้ายกับข้อสามเพราะฉะนั้นวิธีการแก้โจทย์โจทย์ข้อนี้นะคะหรือวิธีการคำนวณก็จะคล้ายกับข้อสามค่ะ ซึ่งเมื่อคำนวณแล้วนะคะเราจะได้ ซึ่งเมื่อคำนวณแล้วนะคะเราจะได้เท่ากับ ความพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนทั้งหมดนะคะคือเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะหารด้วยยี่สิบห้าก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปดจุดแปด นั่นเอง ยี่สิบแปดจุดแปด นะคะจะเป็นความยาวของฐานของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตามที่โจทย์บอกนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเราก็จะใช้สูตรเดียวกันกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าไม่ยากนะคะนักเรียนก็ลองกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ